วันนี้มีสิบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ เพราะฉะนั้นเราจะพาทุกท่านไปรับชมกันเลยค่ะ ไป หนึ่ง ว่ากันว่า สาเหตุที่ทำให้อับราฮัมรินคอล์นไว้เครานั้น เพราะมีเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ขวบคนหนึ่งได้เคยพูดกับเขาว่า ผู้หญิงทุกๆคนอ่ะ ก็ชอบเขากันทั้งนั้นแหละ สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ได้มีสินค้าที่มีชื่อว่า The Isolator โดยเป็นหมวกที่จะสวมใส่เพื่อป้องกันเสียงรบกวนขณะที่ทำงาน สาม ก่อนที่มนุษย์จะเดินทางไปถึงดวงจันทร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ทางสหภาพโซเวียตและสหรัฐ ได้เคยวางแผนที่จะสร้างโครงการอวกาศไปที่ดาวจันทร์ร่วมกัน แต่เมื่อประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีของสหรัฐถูกลอบสังหาร โครงการดังกล่าวจึงถูกยกเลิกไป สี่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ สองพี่น้องพอล กาวิน และโจเซฟ กาวิน ได้ประดิษฐ์วิทยุในรถยนต์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรก โดยพวกเขาได้ตั้งชื่อว่า Motorized Victoria ซึ่งนี่ก็คือจุดกำเนิดของบริษัทโทรศัพท์มือถืออย่าง Motorola ห้า ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ซูซาน่า ซัมเตอร์ ได้ชนะการเลือกตั้งและได้เป็นนายกเทศมนตรีหญิงคนแรกของสหรัฐ โดยในตอนที่เธอถูกเสนอชื่อในการลงเลือกตั้งนั้น เหล่าผู้ชายต่างดูถูกและมองว่านี่เป็นแค่เรื่องตลกเท่านั้น แต่สุดท้ายเธอก็ชนะการเลือกตั้งโดยคะแนนเสียงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากผู้ที่มีสิทธิ์ทั้งหมด หก ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ทหารของสวีเดนได้ริเริ่มในการนำกวางมูสมาใช้ขี่แทนม้า เจ็ด เชื่อกันว่ามีชาวจีนที่ล้มตายกว่า สี่แสน คนตลอดช่วงเวลาในการสร้างกำแพงเมืองจีน แปด ก่อนที่สหรัฐจะได้รับเอกราชจากอังกฤษนั้น ทางการอังกฤษได้เคยใช้สหรัฐเป็นที่จองจำของนักโทษทางการเมือง และเมื่อสหรัฐได้รับเอกราชแล้ว นักโทษการเมืองของอังกฤษจึงถูกโยกย้ายไปที่ออสเตรเลียแทน เก้า เชื่อกันว่าช้างแมมมอธได้สูญพันธุ์ในราว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล ในขณะที่มหาพีระมิดแห่งกรีซาของอียิปต์ได้ถูกสร้างขึ้นในราว สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาล สิบ ชาวมายาเป็นผู้ที่ริเริ่มการดื่มช็อกโกแลตตั้งแต่ราว หกร้อย ปีคริสตกาล โดยพวกเขาจะผสมช็อกโกแลตเข้ากับน้ำ น้ำผึ้ง และพริก กินกับพริก กินอย่างไงนี่ กิน กินช็อกโกแลตกับพริก มันกวนอยู่พื้วะ หวานหวานกับเผ็ด กินมันพลือแล้ว